สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาลุยบทเรียนภาษาอังกฤษที่สำคัญมากๆเลยก็ว่าได้ You know what? เราเคยได้ยินนักปราชญ์ชาวจีนคนหนึ่ง หรือ a Chinese philosopher จำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วยนะ เขากล่าวไว้อย่างน่าฟังว่า
บทเรียนที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่บทเรียนที่ยากที่สุดเสมอไป
ใช่แล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักคำศัพท์พื้นฐานเพื่อการเอาตัวรอด หรือให้พูดภาษาอังกฤษได้แบบเร็วที่สุดนั่นเอง เพื่อนๆฟังบ่อยๆ ให้จำได้ทุกคำไปเลยนะ และใครที่ยังไม่ได้ subscribe กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ได้เลย เพราะครั้งต่อๆไป เราจะมาเป็นประโยคเลยนะ รับรองว่าเพื่อนๆจะพูดได้คล่อง แบบน้ำไหลไฟดับแน่ๆ ไปลุยกันเลย Reduce ลดลง Reduce ลดลง Imagine จินตนาการ Imagine จินตนาการ Board กระดาน Board กระดาน Garden สวน Garden สวน All ทั้งหมด All ทั้งหมด Early เร็วกว่าปกติ Early เร็วกว่าปกติ Gentle สุภาพอ่อนโยน Gentle สุภาพอ่อนโยน Earn ได้รับ Earn ได้รับ Beside ด้านข้าง Beside ด้านข้าง Best ดีที่สุด Best ดีที่สุด Gate ประตูรั้ว Gate ประตูรั้ว Bowl ชาม Bowl ชาม Ago ที่ผ่านมา Ago ที่ผ่านมา Appear ปรากฏ Appear ปรากฏ Snack อาหารกินเล่น Snack อาหารกินเล่น April เดือนเมษายน April เดือนเมษายน Friend เพื่อน Friend เพื่อน Begin เริ่มต้น Begin เริ่มต้น Anything อะไรก็ได้ Anything อะไรก็ได้ Gather รวบรวม Gather รวบรวม Behind ด้านหลัง Behind ด้านหลัง Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Hair เส้นผม Hair เส้นผม Soccer ฟุตบอล Soccer ฟุตบอล Bathtub อ่างอาบน้ำ Bathtub อ่างอาบน้ำ Offer เสนอ Offer เสนอ Among ท่ามกลาง Among ท่ามกลาง Half ครึ่ง Half ครึ่ง If ถ้าหากว่า You have it, my friends. Stick with me and we will conquer this together. Let's make those dreams a reality. หากเพื่อนๆพี่ๆ เห็นว่าคลิปนี้ช่วยฝึกภาษาอังกฤษได้ ฝากกด subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บาย.